สวัสดีค่ะดิฉันชื่อนางสาวสุดาลากลางชั้นปวสหนึ่งกลุ่มหนึ่งช่างอิเล็กทรอนิกส์วันนี้จะมานำเสนอเรื่องคำสั่งวนซ้ำ เราจะพูดถึงการควบคุมการทำงานโดยการใช้คำสั่งวนลูปและ for of คำสั่งเหล่านี้สามารถควบคุมโปรแกรมให้ทำงานซ้ำๆในเงื่อนไขที่กำหนดและเพิ่มความสามารถของการเขียนโปรแกรมมีดังนี้ การใช้ลูปเพื่อนับตัวเลขถอยหลัง ต่อไปเป็นตัวอย่างการใช้คำสั่งลูปสำหรับสร้างตัวนับถอยหลังเพื่อปล่อยจรวดไปยังอวกาศอันไกลโพ้นอาจเป็นดาวอังคารหรือที่ไหนสักแห่งซึ่งเราก็ไม่แน่ใจแต่นี่เป็นโค้ดสำหรับภารกิจการปล่อยจรวดของเรามีดังนี้ การตรวจสอบจำนวนเฉพาะ ในตัวอย่างก่อนหน้าเราได้แสดงการนับเลขโดยการใช้ลูปนี้เป็นตัวอย่างพื้นฐานในการเรียนรู้การใช้งานลูปที่สามารถเข้าใจได้ง่ายต่อไปมาดูตัวอย่างของการใช้งานลูปที่เริ่มซับซ้อนขึ้น คุณคงจะทราบว่าจำนวนเฉพาะคือตัวเลขจำนวนเต็มที่มากกว่าหนึ่งที่มีเพียงตัวเลขสองตัวเท่านั้นที่หารลงตัวนั่นคือหนึ่งและตัวมันเองและใช่แล้วในตัวอย่างนี้เราจะมาเขียนโปรแกรมเพื่อตรวจสอบว่าตัวเลขเป็นจำนวนเฉพาะหรือไม่นี่เป็นตัวอย่างของโปรแกรม ดังนี้ การกำหนดลูปที่ซ้อนกัน เหมือนกับคำสั่งควบคุมประเภทอื่นๆ ลูปสามารถที่จะซ้อนกันได้การใช้งานของลูปในลักษณะนี้มักใช้กับ Array สองมิติ หรือการทำงานในรูปแบบของตาราง m คูณ x เช่น เมื่อต้องการทำงาน m อย่าง และในแต่ละอย่างจะมีงานที่ต้องการทำอีก n อย่าง เราจะเริ่มจากตัวอย่างง่ายๆ เราคิดว่าคุณคงจะเคยเล่นหรือเห็นตารางของหมากรุกมาก่อนมาสร้างตารางของหมากรุกโดยการใช้คำสั่งวนลูปแบบซ้อนกันในภาษา C นี้เป็นตัวอย่าง จริงๆ ภาษา Python ยังมีอะไรที่น่ารู้อีกเยอะ เช่นเรื่องของ list dict และการสร้างคลาสหรือการทำโมเดล และอีกมากมายดิฉันนำมายกตัวอย่างแบบคร่าวๆ ได้เรียนรู้นางสาวสุดาลากลางขอนำเสนอจบแต่เพียงเท่านี้ขอบคุณค่ะ